ชิว
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
สวัสดีกับ อี พี สอง
ๆ อี พี สองแล้วใช่ไหมใช่โอเค
อี พีแรกผ่านไปแล้ว ใครยังไม่เคยได้ดู กดไปที่ อี พี หนึ่ง
ได้เลย แล้วก็ซับตะไคร้กันด้วย ช่องสอระวิวนะครับผม
สอขีดละขีด
ละ วิว ขึ้นอยู่ข้างล่างแหละ กับช่องสอระแจ็ค
อะไร
เป็นแฟนพันธุ์แท้
อ๋อ
แจ็ควีล็อก
เฟซบุ๊ก
อ๋อโอเค โอเคใช่ช่องนั้นเขามีประมาณสี่สิบกว่าช่อง ผมลูกเขายังเล็กอยู่
นี่ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่แจ็คแป๊บโฮนะแม่งยืนบนโต๊ะ
โอ้ยอย่าอย่าไปทำงั้นดิเออ
อย่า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 
ไปกัน อีพี
ใช่
นี้เกี่ยวกับภาษา
ภาษาโซเชียล
ไอ้
มีไฮกระซิบมา ภาษาโซเชียล
น้องอยากให้ทายอีกแล้วภาษาโซเชียลที่ พี่จะรู้ไหมอ่ะพี่จะรู้ไหมอ่ะ
อี พี แรกเราก็ไม่รู้อะไรเลยนะ เราแทบจะเป็นคนที่ไม่รู้อะไรเลย แล้วมันจะมาขยี้กับเราที่คลิปนี้อีกทีหนึ่งไป
เนี่ย
คำแรกกันเลยดีกว่า
นุบนิบ
นุบนิบ นุบ
นุบ
นิบ
นิบ งุบงิบ
พี่แจ็คคิดว่าเป็นอะไรอะนุบ
งุบงิบเหมือนงุบงิบของแบบแอบขโมยอ่ะ
อ่า
งุบงิบ
เออ ก็ไม่แน่นะ นุบนิบอาจจะเป็นคำว่า น่ารักกุ๊บกิ๊บอย่างงี้ป่ะ
งุบงิบงุบงิบ
น่ารักกุ๊บกิ๊บ เป็นคนที่น่ารักกุ๊บกิ๊บ
พี่วิวถูกค่ะ
เย้ มันต้องเป็นคำผสมกันด้วยพี่ มันมันมันอับไอ เออผมก็ไม่ค่อยเข้าใจ
น่ารักกับมุก
ถ้าแบบรูปประโยคมีไหม
ก็แบบว่ามันมันคือเหมือนแบบน่ารักปุ๊กปิ๊กนุบนิบกว่าแกอะไรอย่างเงี้ย
ไปไปเจอแบบสาวน่ารักน่ารักเงี้ยเหรอ
ลูกแมวก็ได้
ลูกแมวนุบนิบ
อุ้ยน้องน่ารักนุบนิบมากเลย
เออที่ผมไทยถูกได้เหรอ
นะ
เป็นไปได้ยังไง เออ ไม่แน่ คำแรกที่แบบไปเร็วมากเลย
ตุ๊บ
ตุบตุ๊บ
ตุ๊บ ตุ๊บ
ตุ๊บ
ตุ๊บ
หล่นตุ๊บเนี้ย
ตุ๊บ
ลงตุ๊กเงี้ย
แปลว่า
ล่วงล่วงลงไปที่พื้นข้างล่าง ดัง
ไม่ใช่ละไม่น่าจะใช่มันน่าไม่ภาษาโซเชียลมันน่าจะประหลาดกว่านั้นนิดนึง ที่ว่ามันน่าจะ
โดนซ้อม เอาแม่งไปซ้อมเลยตุ๊บ
ที่ว่าล่วงอ่ะอารมณ์แบบล่วงอ่ะ แบบไม่ดีอ่ะล่วง
fail
เออ
fail อะ
พี่แจ็คถูกค่ะ
เฮ้ ย ไม่น่าเชื่อ ยังไงอะคือ
ตุ๊บก็คือไม่ผ่านอะแบบลุ่มตุ๊บอะ
ร่วงตุ๊บ
ก็อย่างเช่นแบบว่าใช้ได้กับทุกอย่างเลยการแต่งตัวการแต่งหน้าหรือว่าแบบเราไป present งานก็ได้อันเนี้ยอย่างเราคนทำงานอย่างเงี้ยไป
อืม
present งานอย่างเงี้ยเราไม่ผ่านอย่างเงี้ย
อ่า อืม
แล้วแบบพอกลับมาถึงน้องถามว่าเฮ้ยพี่เป็นไงบ้าง present วันนี้แม่งตุ๊บว่ะ
อ๋อแบบ fail หน่อยวันนี้แบบจะ
อ๋ออย่างนี้เหรอ
เออไม่
เอา
ไม่ไม่ผ่าน
ผ่าน
อ่า
มันแย่มันร่วงอ่ะเหมือนมึงโดนต่อยอะไร
อ่า อ่าเป็นแบบความเออพอเข้าใจเขาเข้าใจ
เออ
ดู
อ่ะคนเก้าศูนย์ฟังไว้นะ
ดูดิเห็นไหม มาคำต่อมาเลย อะไรอ่ะ
ตาเร็ก
ตะเร็ก ตะเร็ก
ที่ว่าน่ารัก เหมือน
ตะเร็ก
เหมือนน่ารัก
เหมือน
แต่เป็นตาเร็ก
ตะเร็ก <laughs> อะไรนะ
แมวตัวนี้ตาเร็กว่ะ
กลัวไม่ได้
เหมือนผมว่ามันมีความเหมือนคำว่าน่ารักเว้ย
เยอะได้ โอ้ตลก
น่ารัก ไอ้
ตาเล็ก
น่ารักที่เป็นตัวเล็กๆป่ะเหมือนเหมือนน่ารักตัวเล็กเงี้ย ใช่ไหมเย
ถูกค่ะ
้
จริงๆมันตามตัวเลยตัวเล็กก็คือตัวเล็ก
เล็กก็คือตัวเล็ก
โอ้
บวกกับน่ารักงี้ป่ะไม่ตัวเล็กก็คือตัวเล็กแต่พูดคำว่าตะเล็ก
ไม่ตัวเล็กกับ
แปลว่าตัวเล็กน่ารักน่ารัก
เออใส่ ใส่น้ำเสียงเสียงสองอ่ะเสียง
แล้ว
อืม
สองอ่ะ
ถ้ามึง มึงเจอตุ๊กแกอ่ะมาอย่างเงี้ยตาเล็กก็ป่ะ
อ่า ไม่
นุบนิบ
ตลกอย่างนี้เลย
เดินมาอย่างเงี้ย
นุบนิบไหม
โอ้ไม่นุบนิบเลย
ตาเล็กเนี่ย
วิ่งเลยล่ะคำที่สี่นะ
เจอตุ๊กแก แกง
แกง
เฮ้ยเหมือนอันนี้เคยได้ยิน
อันนี้เหมือน
เหมือนหลอกลวง
ใช่ไหมต้มตุ๋น หรือหลอกไปทำอะไรสักอย่าง
ใช่
ต้มยำทำแกง
แกล้ง
ต้มยำทำแกงไง
ถูกค่ะแต่คือที่มามันมาจากคำว่าเมื่อก่อนเราจะใช้คำว่าโดนต้มใช่ไหม
อืม
โดนต้มแต่อันนี้มันเป็นขั้นกว่าของการโดนต้ม
คือเอาไปแกงอีกทีเลย
ก็คือโดนแกง
โอ้โหหนักกว่านั้น
แล้ววันนี้แกงอะไร
หนักกว่า
แกงวันนี้เมียทำอะไรวะขนมจีน
ขนมจีน
แกงเขียวหวานเนื้ออร่อยมาก
แต่อะไรคะ
ใครอยากสั่งสั่งได้นะครัวคุณจุ
ขนมจีน ไม่ต้องสั่งสิเอ๊ยยังไงวะเนี่ย
อ๋อเหรอ
ประมาณนี้เนี่ยคำต่อไปเลยดีกว่า เบ๋อ เบ๋อ
บอ
บอ
เบอ
บอบอบอ บออย่างเงี้ย
เหมือนแบบ เหมือนแบบเบอร์
แบบเบอร์เดี๋ยวนะแปลว่าอะไรวะแบบเบอร์เนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
มึงรู้ว่าความแบบเบอร์
นี่มันยุคเรา นี่มันยุคเราเลยเฮ้ย
แบบเบอร์นี่แปลว่าอะไรก่อน
เฮ้ยสอบได้บอกว่าวะวันเนี้ย
แบบเบอร์
นี่เห็นไหมนี่คือศัพท์ยุคเก้าศูนย์
น่าจะเป็นบอแบ
แปลว่าอะไรอะแบบเบอร์
เห็นไหมนี่เราไทยไทยมันกลับเลย
ไม่ไม่คุณต้องไปหาเอาเองแบบเบอร์
เออหาเอง
จริงไหมเนี่ย อ่าแล้วแล้วเนี่ยแปลว่าอะไรคิดว่าเป็นอะไร
เออ เบอ
เหมือนเอออะเออแบบแม่งเออสุดๆอ่ะ
บอ บอ
เหมือนคนเออ
ใช่เหรองี้ป่ะคำว่าเหรอป่ะ
พี่ถูกค่ะ
เออ ต้องใส่สำเนียงพี่แจ็ค
มันคือคำว่าหรอ
เหรอ
บ้าบอ
บาบาบา
ช่องแจ็ควีล็อกนี่ดูโง่ไปเลยนะ
เอ้ยแต่เมื่อกี้แบบเบอร์ได้อยู่ใส่ต้องมาสวิปกลับแล้วแบบว่าภาษายุคเก้าศูนย์
เออ อ่าอ่าอ่า อ่าอะไรประมาณนั้น
เออแล้วถามเด็กบ้างนะให้เด็กมันออกกล้อง
ใช่เราถามกลับมาเลย อะไรอะ วาตานาเบะไอโกะ เฮ้ยเมื่อวานไอ้ขวัญมันพูดคำนี้อยู่
คุ้นปะ
แบบสุดยอดอ่ะ
คิคุน่ารัก
ที่ว่า แม่งสุดยอดอะไรอย่างเงี้ย
มันแน่นอนอยู่แล้วอะไรอย่างงี้มันแน่นอนอยู่แล้ว
เหมือนน้าต่อยเซนเบ้อะ
ใช่ไหมมันเป็นแบบมันใช่เลยมันแน่นอนอยู่แล้ว
ไม่ใช่
มัน
ขอขอขอรูปประโยค
เออ
รวมกับอีกคำเนี้ย
ดูปากนะชานะ
ตายสู่ขิต
อะไรวะ
เกือบถูกเกือบถูกตัวอย่างประโยคก็ประมาณว่าแบบว่า แบบ ช่วงนี้แบบอารมณ์แบบแม่งไม่ค่อยดีว่ะ feel แบบแม่งกูวาตานาเบะไอโกะมากเลย
รู้สึกเซ็งรู้สึกแบบหมดหวัง
รู้สึกอยากเอารองเท้าตบคนพูดมากเลย
หมดไฟ ใครที่มาพูดอย่างนี้กับกูนะเฮ้ยวันเนี้ยพี่แจ็คผมอะรู้สึกวันจะเบ้ไอโกะอะไรสักอย่าง
ตบแม่ง
วาตานาเบะไอโกะ
แบบ
คือจะเอารองเท้าจุ่มน้ำแล้วตบปากยันแห้งอ๋อไม่เล่นผู้เล่นผู้เล่นผู้เล่น
มันน่าเห็นใจตรงไหนวะแบบ เออมัน
ผู้เล่นผู้เล่น
มันจะ feeling แบบตายตายตายแบบตายกูตายอะไรอย่างเงี้ยตายยิ่งกว่า
แย่เลยวัน
อ๋อแย่
ตาย
นั้นรู้สึก
สุด
แก
แย่ๆแน่เลยต้อง
เออแบบ
ๆอ๋อเพราะว่า
โดนอะไรสักอย่างต้องโดนด่าโดน
เพราะว่า
เออ
ว่าอะไรเงี้ย
เออ present งานแล้วตุ๊บไง
เออรู้สึกแบบวาตานาเบะไอโกะมาก
ก็เลยวาตานาเบะไอโกะ
โอ้ แต่มันพูดเป็นเป็นความรู้สึกได้ใช่ไหมหมายถึงว่าวันนี้พี่แจ็คผมมาวาตานาเบะไอโกะมากเลยอะ
นี่ก็จะหันไปมองว่าไปพูดไกลๆกูเลย
พี่แจ็คก็
นี่เราก็จะไม่รู้เลยนะเออ โอ้โหนี่มันแบบขนาดไปห้าหกคำแล้วนะต่อไปสิ
คำต่อไป
โอ้ยอันนี้ไม่เคยได้ยินเลยไหมกลิ่นสบู่นกแก้วเออน่าจะเป็นแบบหุยกลิ่นสาบคนแก่อะไรอย่างงี้ป่ะไม่ใช่เหรอ
ใช่เหรอวะ
เอ้าก็สบู่นกแก้วมันรุ่นเรา
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่แต่ว่า
กลิ่นกลิ่นสบู่นกแก้ว
การการการใช้ถูกแต่ว่า target ผิด
กลิ่นสบู่นกแก้ว
กลิ่นเก่าๆอย่างนี้ปะ
พี่วิวใช้ถูกแล้วกลิ่นคนแก่แต่จริงๆว่ามัน
กลิ่นคนแก่
target ผิด target ไม่ใช่คนแก่
มันต้องแบบ
กลิ่นเด็กเบบีมากอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
พวกตกยุค
ไม่ใช
กลิ่นแบบพ่วกตกยุคอะไรอย่างนี้ปะ
ไม่ใช
มันเป็นเกี่ยวกับกลิ่นไหม
่ เกี่ยวกับคน
กลิ่นมนุษย์นี่แหละ
ความหมายถึงคน
หมายถึงคนประเภทของคนอย่างเงี้ยเหรอ
พอบอกว่ากินอ่ากินสมุนนกแก้วอ่ะหมายถึงใคร
คนล้าหลัง
อย่างเงี้ยละกัน
พี่คิดว่าใครชอบใช้สบู่นกนกแก้ว
แบบเหมือน ตายาย ประมาณเนี้ยใช่ไหมตายายที่ใช้
ไม่ใช่
อะไรวะ
เฉลยไหมพี่มันไม่ใช่เฉลยนะ
อ่ะ
อ่ะ
กลิ่นสบู่นกแก้วคือกลิ่นผู้ชายกลิ่นชายแท้เหมือนแบบ
พี่ใช้สบู่อะไรตอนเนี้ย
สบู่เด็ก
สบู่ลูก
สบู่ลูกใช้
โถ่เอ้ย
head to toe
คือ ได้ได้กลิ่นแบบแมนๆอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
เออกลิ่นเหมือนแบบผู้ชายเพิ่งอาบน้ำ
ทำไม
ผู้ชาย
เสร็จ
ผู้ชายแมนๆมันต้อง
ผู้ชายรุ่น
ฟิ
ใส่อะ
ใหญ่
ไม่ถามนะ
ลฟิลแบบว่านุ่งนุ่งผ้าเปลือยท่อนบนเลยแบบเนี้ยมันก็เลยเป็นกลิ่น
เออ มันต้องเป็นผู้ชายยุคลุงอะ แมนสุด
สารส้มเลยเอาใส่สารส้มเลยแกว่งแกว่งเงี้ย
โอ้โห สารส้มสบู่นกแก้วข้างตุ่มน้ำใช่เลยอย่าก้มเก็บสบู่แล้วกันนะ
อะไรวะ อ่ะต่อไป
มันเป็นภาอันนี้เป็นภาษาจะเทยรู้จักจะเทยไหมพี่แกะพี่จ๊ะ
อืม
เออนั่นแหละสาวประเภทสอง
โอเค
อืม
เออ
จะเทยนะ โอเคคำต่อมา
ตาหลุด
ตาหลุดเมื่อวานตาอะไรนะ
เมื่อวานจกตา
จกตา
จกตา
วันนี้ตาหลุด
จกตาหลุด จกตาตาหลุดแปลว่าอะไร
ไอ้อะไรวะจกตานั่นคือของปลอม
โกหก เอ่อของปลอม
ตาหลุดพี่จะเอามาซบซบมาผสมกันทำไมมันก็ยิ่งยุ่งไปใหญ่ ตาหลุด อ๋อรู้ละเหมือนมองผู้ชายออกไปแล้วเอาตาหลุดออกไปเลยอย่างนี้ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เฮ้ย
เย
แต่ว่าไม่ได้หมายถึงผู้ชายอย่างเดียว
้ หมายถึง
แล้วมันมันมีคำนิยามของมันว่าพี่จะใช้คำว่าตาหลุดตอนไหน อย่าง feel เมื่อกี้มันคือ
เออ
feel อะไร
feel เหมือนดูผู้ชาย
เจอ
แล้ว
แล้วแบบ
ผู้หญิงที่ชอบ
เราจะตาหลุดเออเพราะอะไร
ตาหลุด ถลนออกจากเบ้าไปเลย
เพราะอะไรเพราะอะไรถึงถลน
เพราะว่าตะลึงในความหล่อ
อ่าใช่เพราะฉะนั้นจะใช้เวลาที่เรา
เจอผู้ชาย
เจอผู้หญิงก็ได้
เจอตอนตอนแรก
ได้หมด
เพราะว่าตาหลุดออกมาเลยอ่ะ
ใช่เพราะว่าแบบใช่ไหม
ใช่มันคือ feel แบบตกตะลึงอาจจะใช้ต่อท้ายแบบสวยจนตาหลุดอะไรอย่างเงี้ยหล่อจนตาหลุดไม่จำเป็นต้องเป็นคนสิ่งของ
อ๋อตาเราได้หลุดไปมองเขา
อ๋อแอบแบบตาแบบกำลังมองอย่างอื่นแบบสายตาหลุดไปมองอีหยะอย่างนี้เลยเหรอ
ก็ได้
อ่าอ่าประมาณนั้น
ทำไมมึงรู้วะ
ตาหลุดก็เหมือนแบบใช่ไหมเราเหมือนใน ไอตอนเด็กๆอ่ะเวลาถ้าแบบ
แล้วแล้วถ้า
มองผู้หญิงสวยเราจะปุ๊บจึ้งจึ้งจึ้งอย่างเงี้ย
แล้ว ถ้าถ้าปกติอ่ะถ้าผู้ชายอาบน้ำกลิ่นสบู่นกแก้วใช่ป่ะใส่
อืม อืม
เปลือยท่อนบนเปลือยท่อนบน
เปิดท่อนบนเปิด
อ่า
เดินออกมา
ท่อนบนอยู่ข้างล่าง
อ่า
พอตาหลุดปุ๊บแล้วมึงว่าใครใจดีเอ้ยดีใจ
พี่ไม่เปลือยข้างล่าง
ใครอ่ะ
ยาย
เมื่อวานเล่นไปแล้ว
เออ
พอตาหลุด
ตาหลุด
ออกมายายดีใจเลย
แต่ตาต้องกินกาแฟนะ
ทำไมอ่ะ
ตาจะได้แข็ง ยายปลื้มเลย อะไรเนี่ยฮะอะไรเล่นอะไรวะเนี่ยเออ
มุกเก้าศูนย์
หมูเก้าศูนย์ด้วย
คำต่อมานะคะ
เกล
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 อันเนี้ยเหมือนเคยได้ยินในเว็บใน
แก้ว
YouTube อะไรสักอย่างแหละเกล น่าจะเป็นเก่งเก่ง
แก้วมันน่าจะเป็นเหมือนแบบ แตวอะไรอย่างเงี้ย
เก่งมากเก่งมากปะ
ไม่ใช
อะไรแตง
่
เหมือนแตว แก้ว เหมือนเอฟเฟกต์อะไรบางอย่าง
ก็เก่งไง
เก่ง
แบบ กินเก่ง
ไม่ใช่เป็นคำกริยากำลังบอกไปด้วยท่าทาง
เฮ้ยพวกเราเกลกัน
ไปกันเถอะ
ไปเที่ยวกัน ไปเที่ยว
เออเที่ยว
นั่นมันเทล
กัน
อันนี้มันเกล
มีเทล มีเทลด้วยนะมึงมีเทล
เที่ยว
นั่นมันเทล อันนี้มันเกล
เกี้ยวเกี้ยวไป
ไปเกี่ยว
ไปกินกันไปกินของกินไปกินตอนเที่ยง
ไม่ใช่
ไปกินทุยไปกินบวกเที่ยวไง
เชื่อ
กินบวกกับเที่ยวเป็นเกล
ไม่ ไม่ใกล้เคียงเลย
ยอมเถอะยอมเถอะ
เออ
เวลาหกโมงพวกเราจะต้อง
เกล
เคารพธงชาติ
เที่ยว
หกโมงไปเที่ยวไหน
กินข้าว
กินข้าว
ไม่ใช่เวลาหกโมงปุ๊บ
หกโมงต้องตื่นตื่นนอน
หกโมงเย็นสิบแปดนาฬิกา
หกโมงเย็น
หกโมงเย็น
เลิกงาน
แล้วเราจะต้อง
กลับบ้าน
พี่แจ๊คถูกค่ะ
แก้วแปลว่ากลับบ้านเหรอ มันมีสาระอะไรกับคำนี้วะแค่อยู่ดีเด็กบอกพี่ฮิไปแก้วแก้วกูก็หันไปมองแก้วไป
สักเกลไหม ไม่ได้บอกเลย
เกลแปลว่ากราบ
อะไร
กลับอ๋อเกะ
อื
กับอะไรก็ได้ก็ไม่
กลับ
มกับ
แล้วมันมาได้ยังไงไอ้เกลเนี่ย
เกี่ยว
เออ
มันเป็นภาษาของพศเขา
พศย่อมาจาก
เพื่อนสาวโอเค
น่าดูเหนื่อย
เหนื่อยกับคำวัยรุ่นสมัยนี้จริงๆ
คุณบอกว่าคุณรู้ไม่ใช่เหรอ
โอ้โห
ๆเราจะมาภาษาลงภาษาลูที่เตรียมมาวันนี้คำสุดท้ายแล้วเป็นยู
ศัพท์โซเชียลอ่ะ
อ่ะ
ทูบเบอร์กันใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นต้องรู้จักคำ
อืม
อายเนาะคำเนี้ย
นี้ แล้วนั้นต้องรู้จักคำนี้ค่ะ
หนึ่งธง หนึ่งธง ผมว่าอาจจะเป็นแบบ
หนึ่งซับ
โดนโดนตักเตือนหนึ่งครั้งหรือโดนทำโทษหนึ่งครั้ง
อ่ะเหมือนบอลอ่ะเหมือนบอลอ่ะเหมือนบอลอ่ะล้ำห่น้าอะไรเงี้ยเหรอหนึ่งธงล้ำ
เกือบแต่ยังไม่ใช
ขอเตือนไว้ก่อน
หน้า
ไม่ใช
ไม่ใช่
่ ใกล้เคียงแต่ยังไม่ใช่แต่ว่ามันก็เกี่ยวกับประมาณนั้นเหมือนอารมณ์แบบว่าเฮ้ยพี่ทำคลิปถ่ายติดหนูแบบนี้ไม่ให้เครดิตละเดี๋ยวเจอหนึ่งธงนะ
หนึ่งธงอ๋อร้องเรียน ร้องเรียนป่ะ
ถูกต้องค่ะ
เย้ ร้องเรียนร้องเรียน
สัญลักษณ์สัญลักษณ์กลุ่มรายงานมันจะเป็นรูปธงไงสมัยนี้เขาเลยใช้คำว่าหนึ่งธงกันเอาไปหนึ่งธงคลิปมึงอะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ๋อติดหน้ากูอะไรเงี้ย
โอ้ย
เอ
ใช่ไหมเออ
อ
คลิปที่ได้หลายธงเลยล่ะ
เออใช่นะติดเสียงพวกมันด้วย
อ่ะวันนี้เราได้ภาษาโซเชียลอะไร
เดี๋ยวเรามาสรุปสรุปกันว่าเรามีคำว่าอะไรบ้างพี่
ศัพท์โซเชียลนะ
อืม นุ่มนิด
นุกนิกแปลว่า
เออกินกูกินน่ารัก ตัวเล็กๆตุ๊บนี่คือแบบ
ตุบ
fail
เหมือน fail อ่ะอ่า
fail เออแบบ fail มาแล้ว
เอออันนี้ได้อันนี้ได้
ตะเล็กตัวเล็ก
ตัวเล็กน่ารัก
น่ารักใช่แกงนี่คือแบบ
แกง
โดนต้ม
รถ รถออม
ยิ่งกว่าต้มอีกขั้นหนึ่ง
ออมออม
ออมแกงออม
ออม
อีกหน่อยเราบอกว่าออมอะ โบ
เบอร์เบอร์
เหลอเหลอ วัตเบไอโก
วาตานาเบะไอโกะ
fail แย่รู้สึกแบบ ห่วยทั้งวันอะ
อ่า
เออรู้สึกจิตตกทั้งวัน
ถ้าภาษา อ๋อ
อารมณ์จิตตกได้ไหมคล้ายๆจิตตก
ก็ได้ feel
ใช่ใช่
เออ
แบบตายตาย
วัตนา
ภาษาอังกฤษ
ตาย
เบะ
อะไร depressed
โอ้โห
โอ้โหสอนภาษาอังกฤษด้วยสลิ
โอเค กินสมุนนกแก้วนี่กิน คุณลุงชาวเกาะทำคนเดียว
ตาหลุด
ตาหลุดมองผู้ชายจนแบบตาถลนออกไป
ทำไมต้องลงไปที่ผู้ชายตลอดเลย
อะไร
เก
เกล
ที่มัน
ลกลับบ้านกลับบ้านไม่รู้
ตาย
ไปเที่ยวไม่ใช่ไปเที่ยว
เกล เกลกลับบ้าน
กราฟแปลว่ากราฟ
กลับบ้าน รวยสอหล่อสวย
สวยหล่อ
หนึ่งธง
หนึ่งโท การตักเตือนถูกตักเตือน
โดนรายงาน
โดน
โดน
โดนกด
รายงานจะโดน
รายงาน
รายงาน
รายงานนะโดนข่มขู่
โดนฟงฟู
อันนี้ว่างแล้วไม่มีอะไร
ได้ อ่ะ
จบละเรียบร้อยจบคลิปสำหรับวันนี้
ฝากกดไลค์กดแชร์
ใช่ช่อง
กด
Subscribe
แจ็ควีล็อก
ช่องสอน จ็อกแจ็ควีล็อก
เจ้าวิล
จบที่แหละ
จ็อกวีแลก
เอ้ยมัน
อย่าไปขึ้นโต๊ะนะแจ็ควีล็อก แล้วก็สอระวิวนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะจ๊ะและ อี พี ต่อไปก็ต้องรอดู
กดไลค์กด unlike
เอ้ยไม่ได้ดิกดไลค์ทั้งคู่ไปเลยเออทุกจิตใจทำด้วยอะไรฮะ ประมาณนี้นะครับผมก็ขอบคุณมากสำหรับทุกคนในการติดตามบ๊ายบาย